ครับ สวัสดีครับ สินค้าจากร้านพานิชภัณฑ์ฟิชชิ่งกำแพงเพชรนะครับผมวันนี้นะครับผม นะเอาใจสายโหดหน่อยนะครับผมวันนี้นะครับผม เป็นรอกอาชิโน่นะครับ ซี เอ็ม นะครับ จะมีเบอร์ ห้าพัน กับ หกพัน นะครับที่เข้ามานะครับผมตัวนี้นะครับผม ตัวนี้มันดียังไงนะครับผมตัวนี้นะครับผม แน่นอนแขนเกลียวเลยนะครับผมตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นแขนเกลียวนะครับผมรุ่นหนึ่งเลยนะครับผม แถมราคาไม่แพงนะครับผม ตัวนี้ราคานะครับตัวนี้ราคา เบอร์ ห้าพัน นะฮะอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบ บาทนะครับผม นะครับผม เบอร์ หกพัน นะครับผม สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมตัวนี้ นะครับผมรุ่นนี้นะครับมันดียังไงนะครับผมดียังไงนะครับผม นะฮะแน่นอนเสียงนะ เสียงดังมากเลยนะครับผมนะฮะแต่ละตัวนะครับผม นะฮะดังมากเลยนะครับผม นะฮะ แขนเกลียวนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูนะฮะเป็นแขนเกลียวนะครับผมตัวนี้ นะครับผม นะฮะแกนใหญ่นะครับผมตัวแกนตัวนี้ค่อนข้างใหญ่นะครับผมเมื่อเทียบกับรอกทั่วไปนะครับ นะฮะ แล้วก็ชุด body นะฮะค่อนข้างหนานะครับตัวนี้ตัวนี้ก็เวลาจับเนี่ยจะหนากว่ายี่ตัวอื่นอีกนะครับผมยี่ห้ออื่นๆนะครับผมตัวนี้จะหนามากเลยนะครับผม นะฮะตรงตรงแขนกว้างนี่ก็ใหญ่นะครับตรงนี้นะฮะนี่นะฮะ มีความหนาก็ปกตินะครับตัวนี้มีความแข็งแรงมากเลยนะครับเนี่ยครับตัวนี้นะครับเนี่ย แข็งมากเลยนะครับเนี่ยยี่ห้ออื่นบีบ บีบลงฮะตัวนี้กดไม่ลงเลยนะครับผมบีบบีบบีบไม่ลงเลยนะครับผม นะฮะใหญ่มากเลยนะครับผม นะลูกปืนนะตรงลูกปืนของตัวนี้จะมีอยู่ห้าตับนะครับผม สี่บวกหนึ่งนะครับผมสี่ตับจะอยู่ด้านในนะครับผม แล้วก็อีกหนึ่งตับจะอยู่ตรงคอสปูลนะครับผมเป็นลูกปืนกันกลับนะฮะ นะฮะอันนี้สปูลนะครับผม ตัวนี้เบอร์หกพันนะฮะ นะฮะ ตัวนี้ขอบปาดนะฮะทำให้ตีได้ไกลนะครับตัวนี้นะฮะขอบปาด นะครับผมตัวนี้นะครับผม จะทำให้ตีได้ไกลนะครับผม แผ่นเสียงอยู่ข้างในนะครับผม คลิกเสียงนะครับผม ผ้าเบรกนะครับผมก็ค่อนข้างใหญ่นะครับผม ตัวนี้ไม่ได้ระบุมานะครับผมว่าเบรกได้กี่โลนะครับผม แต่รอกใหญ่ๆก็หนึบอยู่แล้วนะครับผม นะฮะมีความสวยงามนะครับผมตัวนี้นะฮะ ของสปูลนะครับผม แขนกว้างนะฮะแขนกว้างสีทองนะครับผม นะแขนกว้างจะเป็นสีทองนะครับผม นะฮะ สวยงามนะครับผมตัวนี้จะมีสองสีนะฮะ จะมีสีเอ่อสีเทา นะครับผมสีเทาอมเงินหน่อยนะครับผม นะครับผมกับสีดำนะฮะ ดำแบบดำด้านๆนิดนึงนะครับผมไม่ใช่ดำสนิทนะฮะดำดำดำด้านนิดนึงนะครับผม นะฮะตัวนี้จะมีแค่มีมาแค่สองเบอร์นะครับผมจัดรายการนะครับพิเศษนะครับผม สนใจสินค้านะฮะทักมาได้เลยนะครับทักมาได้เลยนะครับ เฟซร้านนะครับพานิชพันธ์ฟิชชิ่งกำแพงเพชรนะครับไม่งั้นก็เบอร์โทรโทรมาก็ได้ครับ นะฮะส่งได้นะครับแบบเก็บเงินปลายทางได้หมดเลยนะครับผม นะสนใจทักมาได้เลยนะครับผมเฟซพานิชพันธ์ฟิชชิ่งกำแพงเพชรนะครับผม นะฮะ ตัวนี้นะครับเนี่ยครับอันนี้เบอร์ห้าพันฮะจุสายนะฮะ ศูนย์จุดสี่ ได้หนึ่งร้อยหกสิบเมตรนะครับผม นะดูขนาดได้เลยนะครับผม ถ้าเบอร์หกพัน หกพัน จะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า นะฮะได้หนึ่งร้อยหกสิบเมตรนะครับผม นะฮะ ก็โอเคนะครับผม นะชุดนี้นะครับผม ไปได้หลายงานนะงานเขื่อนงานอ่างนะได้หมดเลยนะครับผม
แดนเสอาคมใส่เด็กไร้เดียงสาเช่นนี้ได้
นะฮะ โอเคครับผมครับสวัสดีครับ